เอาเป็นว่าเจรับสามคนเลยละกัน
ขอบคุณค่ะเจ๊
ขอบคุณค่ะเจ๊
แต่จะมีคนนึงที่จะได้มาทำเกี่ยวกับเครื่องสกรีนนะ
หนูค่ะ หนูค่ะ หนูอ่านภาษาไทยได้
หนูก็พอจะอ่านได้คือกันค่ะ
พี่กะพอถูๆไถๆได้อยู่จ้ะ
โอ๊ย เธอสองคนแค่ข้ามมาไทยก็เกือบหลงทาง อ่านป้ายบอกทางก็ยังไม่ถูก
งั้นมะเหมี่ยวมาทำเครื่องสกรีนกับเจ๊
ค่ะ ได้ค่ะ
ส่วนพี่พรกับชมพู่ทำหน้าที่แม่บ้านช่วยกันสองคนนะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขึ้นฮอดเฮือนเฮาเด้บักนิดหน่อยเฮ็ดหยังอยู่น้อ
เห็นฝ้ายผูกแขนแล้วคิดฮอดอีแม่เด้
สิคิดฮอดเฮ็ดหยังอยู่หันบ้านนอกกับบ้านนอกอยู่นี่เจริญกะด้อ
สวัสดีครับสาว
สบายดี
สบาย
ๆ เพิ่งเข้างานวันแรกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันชื่อมะเหมี่ยว
ผมซื้อเมทีนนะครับ ไม่ทราบว่าคุณมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
งั้นผมขอเบอร์คุณได้ไหมครับ
เอิ่ม คือ ชมพู่ชมพู่เบอร์โทรเธออะไร
จะบ้าบ่เขาจะมาเอาเบอร์ฉันให้ผู้ชายจั่งใด
โอ้ย พี่พร พี่พร เบอร์โทรพี่พรอะไร
ฮัลโหล อีแม่เฮ็ดหยัง มื้อนี้ได้ออกไปนาอยู่บ่
เมื่อไหร่เงินจะออกเนี่ย ฉันจะได้ซื้อโทรศัพท์
โทรหาบักหลาหน่อยก็นะ
ใครโทรมาน่ะพี่พร
ไม่รู้เบอร์ไม่คุ้นเลย
มิทีนแน่ๆเลยฮัลโหลค่ะ ยังไม่ง่วงเลยค่ะ ปกติก็นอนดึกอยู่แล้ว เอิ่ม อะไรนะคะ เปิดกล้องเหรอ
เปิดไม่ได้ กล้องพัง
เอิ่ม พอดีหนูง่วงนอนแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ อ่ะพี่พร หนูคุยเสร็จแล้ว
ห้าทุ่มแล้ว ป่านนี้ลูกพี่นอนแล้ว คราวหลังไม่ให้ยืมแล้วนะ
แค่นี้ก็บ่น ถ้าหนูซื้อ ไอโฟน มาอย่ามาง้อแล้วกัน
เฮ้อ อย่างเธอเนี่ยนะจะมี ไอโฟน
มะเหมียวครับ ตอนเที่ยงว่างไหม ไปกินข้าวกันไหมครับ
ว่างค่ะ ของหนูเอาซุกี้อันนึงค่ะ
ของผมเอาผักขึ้นฉ่าย
ได้ครับ เดี๋ยวนั่งถ่ายจะเข้านะครับผม
มะเหมียวครับ ยิ้มหวานหน่อยครับ
โอ้พี่มิทีนใช้ ไอโฟน เลยเหรอคะ ไม่แปลกหรอก ทำงานมาตั้งนานคงมีเงินเก็บเยอะน่าดู
พี่ไม่มีเงินเยอะหรอก พี่ผ่อนเอาครับ
ผ่อน ผ่อนได้ไง พี่ไม่ใช่คนไทยนี่
ผ่อนไปใช้ไปกับแซลมอนโฟนครับ ผ่อนได้ทุกสัญชาติ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต
เธอสั่งอะไรมาน่ะมะเหมี่ยวกล่องใหญ่จัง
นี่
อะไรนะ
ก็โทรศัพท์ใหม่ไง
โห นั่นมัน ไอโฟน สิบหก Pro Max เลยนี่
ยายแม่เหมียว แกไปขโมยของใครมา
จะบ้าเหรอ หนูผ่อนเอา
ฮะ
ฮะผ่อน
ผ่อน
ผ่อนไปใช้ไปกับแซลมอนโฟน เขามีหน้าร้านที่กรุงเทพ ได้ของไปใช้ก่อนผ่อนหมด แล้วเขายังมีของแถมน่ารักน่ารักให้เยอะเลย เลือกโทนสีของแถมได้อีก้ด้วยนะ
โอ
ฉันเลือกเป็นสีฟ้า
อุ้ยเก่า
หลายคักหลายคักชมพู่น้ำหอมก็มีอู้
แม่พี่พ่อหลายหลาย
ขอซะเด้อนี่เด้อสิส่งไปให้บักลาอยู่บ้านเด้อขอซะ
ขอน้ำแน่เด้อ ดีจังเลยฉันอยากผ่อนบ้าง โทรศัพท์ฉันก็เก่าแล้ว
ไปผ่อนเลย ผ่อนมือถือไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ผ่อนง่ายได้เครื่องไวทักแซลมอนโฟน ตามมาจากคลิปนี้ร้านเขาให้ส่วนลดด้วยแคปรูปนี้ไปได้เลย